พามาหาสัตว์รอบบ้านกันครับ มาดูกันครับว่าจะมีสัตว์อะไรบ้าง ตรงนี้ใต้กระถางครับดูครับ เห็นไหมครับไปแล้วครับ เขียดครับ มาดูอีกหนึ่งกระถางครับ จะมีไหมครับ นู่นครับหลบอยู่ใต้กระถางตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวอ้วนกลมน่ารักเชียวครับ นี่ครับ อันนี้สัตว์รอบบ้านนะครับ เขียดอีโม่ครับ เปิดดูในถังครับว่ามีไหมครับ ถังที่หนึ่งครับ ไม่มีครับ มาดูถังที่สองนะครับ นี่ครับเจอน้องแล้วครับนี่ครับนี่ หนึ่งตัวครับ นี่ครับ อยู่ในนั้นมีหนึ่งตัวครับสองตัวครับนี่ครับสัตว์รอบบ้านครับ ตัวปาดนั่นเองครับนี่ครับมีทั้งสองตัวเลยนะครับอยู่ในถังน้ำครับ นี่ครับ สัตว์ชนิดที่สองนะครับตัวปาดครับเมื่อกี้เราเจอเขียดอีโม่นะครับ อันนี้ก็ตัวปาดครับอยู่ในถังน้ำตรงนี้ครับเราก็ปล่อยเขาอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ มาดูสัตว์แปลกตัวที่3ครับนี่ครับอันนี้เป็นบอนสีสวยๆนะครับมาดูใต้บอนสีครับจะมีตัวอะไรไหมครับ นี่ครับมันแอบหลบอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นอึ่งครับอึ่งปากขวดครับ นี่ครับแอบหลบอยู่ตรงนี้ครับอึ่งปากขวด นี่ครับ แอบหลบอยู่ใต้บอนสีครับ นี่ครับสัตว์แปลกครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับน่ารักเชียวครับอ้วนตุ๊บเลยครับ นี่ครับอันนี้อึ่งปากขวดนะครับนี่ครับ มันหลบอยู่ใต้ บอนสีตรงนี้ครับนี่ครับสัตว์แปลกครับ รอบๆบ้านเรานั่นเองครับ อยากดูสัตว์ก็มาหาดูแถวบ้านเราครับเยอะแยะครับ